อัปเดต CRV ครับ 3 คันเน้นๆ คันนี้ท็อปสุดเพิ่งเข้ามานะฮะตัว RSEV นะครับหรือเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองเนาะไมล์แค่ 30,000 นะส่วนคันนี้ครับราคาดีปี 20 ครับไมล์นะฮะก็ไม่เยอะมากนะฮะอยู่ที่ราคานะประมาณ 500,000 กว่าที่สำคัญในคลิปนี้ราคาตัว คันนี้นะครับถูกที่สุดเลย 300,000 กว่าบาทนะฮะแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะใครที่หาอยู่นะครับ HR-V ผมเอามารวมในคลิปนี้ได้แล้วนะฮะใครอยากได้รายละเอียดนะฮะดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้นะครับนำตัว HR-V นะครับเป็นสาย Honda นะครับทั้ง 3 คันเลยนะมีปีใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ตัว RSHEV นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับปีใหม่ๆเลย 2022 23 ประมาณนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะฮะแล้วก็มีราคาเริ่มต้นที่ 300,000 ครับใครที่หาอยู่นะฮะเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับก่อนเข้ามาเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับคันนี้ปี 23 ไมล์แค่นะฮะอยู่ประมาณ 30,000 ไมล์ 30,000 เองนะครับ899นะฮะแล้วก็คันนี้เป็นปี20นะครับไมล์อยู่ประมาณ 160,000นะฮะราคาก็อยู่ประมาณ579ประมาณนี้นะครับอยู่579ส่วนคันนี้ครับตัวนี้ 300,000นะฮะใครที่หาอยู่นะตัว HR-V คันนี้ได้ปี 2016 15 ประมาณนี้นะครับ2015นะครับส่วนคันนี้ราคา อยู่ 369,000 ครับก็เลขไมล์อยู่ประมาณ 110,000 นะครับใครที่สนใจนะฮะสามารถมาดูรายละเอียดที่บริษัทเพชรยนต์หรือนะฮะจะโทรหาผมได้โดยตรงที่เบอร์ด้านล่างนะครับ0825713369 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับส่งรายละเอียดให้ทางไลน์นะครับแล้วก็ rate ผ่อนต่างๆนะฮะก่อนที่จะมารับชมผมก็จะพูดในเรื่องของก็ตอนในช่วงรับชมก็จะมีพวก rate ผ่อนพวกอะไรด้วยนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะคะผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota นะครับโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu นะครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้การรับบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 หรือจะ add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตไปให้ทีละคันดูสภาพภายนอกภายในนะครับผมมาเริ่มกันที่คันแรกนะครับตัวนี้เป็น HR-V นะครับตัวปี 2015 นะครับได้เป็นสีดำเงาๆแบบนี้นะครับราคา 369,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 นะครับประมาณ 7 ปีไม่ 110,000 เท่านั้นนะครับเป็นตัว 1.5 ตัว S นะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีก 1 คันนะฮะเห็นเป็นปี 15 ก็จริงนะแต่เดิมทั้งคันนะครับพี่มีริ้วรอยบ้างนะฮะรถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะฮะตัวนี้เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนอยู่ไฟเนี่ยเดี๋ยวขัดให้เพราะออกเหลืองนิดนึงครับไฟตัดหมอกก็มีมาให้ฝากระโปรงหน้าเดิมไฟหน้าเดิมนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนเป็น งานเทียบงานอะไรเพราะว่าไม่ได้โดนชนนะครับเลขทะเบียน 9096 นะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะแนบชิดนะครับไม่อ้านะครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันตัวรถครับชัดเจนนะฮะล้อแม็กสวยๆมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้รถเพิ่งเข้านะฮะตัวนี้ก็ได้ปียางปี 22นะครับยางปีเก่าเนี่ยผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับรถสวยจริงล้อแม็กไม่มีปีนฟุตบาทมานะครับด้านข้างสวยๆเหลี่ยมสันประตู4บานเดิมแท้หมดนะฮะใครอยากได้คันนี้นะฮะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะแบบนี้เลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะที่สำคัญมีในเรื่องของ เขาเรียกว่า กันศาสตร์มาให้รอบคันแล้วนะฮะเป็น ฟิล์ม เขาเรียกฟิล์มปลอดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวดูให้นะว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็ผมก็จะเปลี่ยนฟิล์มให้ด้วยนะครับตัวนี้โลโก้ Honda ชัดเจนนะฮะนี่ ชัดเจนนะครับผมสภาพค่อนข้างสวยนะมือเปิดประตูเป็น keyless แล้วนะครับสวยมากนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดนะฮะใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันนะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่าเกรดA ไปทาง A เลยนะครับนี่คือรถปี 2015นะไม่แค่แสนเดียวเองนะ110,000นะครับสภาพสวยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟท้ายก็นะไม่แตกไม่ร้าวนะฮะเปิดดูฝาท้ายนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์มาครบเซตมีถาดท้ายให้นะครับเบาะสามารถพับเรียบได้นะฮะภายในออกแบบเป็นสีโทนสีดำแบบนี้ครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีรอยยันมีกล้องบันทึกหลังนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกคันไขขยับนะครับรถสวยพร้อมใช้งานโช้คขึ้นสุดลงสุดครับแต่ฝาท้ายเนี่ยเปิด manual นะครับจริงๆก็ไม่ได้หนักเนาะมันไม่ใช่เหล็กอะครับ มันอ๋ออันนี้ยังน่าจะเป็นเหล็กอยู่นะครับฝาท้ายเป็นเหล็กแต่เหล็กเบามากนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับมีจุดเชื่อมต่อด้านข้างครับไม่อ้านะครับแนบชิดครับสวยมากนะฮะนี่ได้คันนี้ไปใช้งานผมบอกเลยคุ้มค่าแน่นะฮะคุ้มค่านะครับมีในเรื่องของ security system นะฮะแล้วก็ immobilizer anti นะครับผม นี่เปิดเข้ามาครับตัวนี้แผงประตูด้านข้างออกแบบเป็นสีดำนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของปุ่มปรับลดกระจกครับที่เป็นออโต้ด้านคนขับที่เหลือต้องกดค้าง central lock ครับปุ่มล็อกกระจกนะฮะปรับองศากระจกนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้านะฮะมีมาครบเซตนี่ ไฟตัดหมอกนะครับ ระบบกันลื่นไถลนะครับ รวมถึงตัวนี้ปิดเซ็นเซอร์นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังครับ ปุ่ม multifunction นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับเบาะเป็นเบาะผ้า ตรงกลางนะ ตรงขอบเนี่ยจะเป็นหนังมาให้นะครับ สวยมากนะครับคอนโซลด้านหน้าก็เป็นแบบพลาสติกผิวเรียบนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ หน้าจอสวยๆนะฮะมีจอให้นะครับ มี ด้านถัดมาตรงนี้ก็เป็นแอร์นะครับแอร์น่าจะเป็นดิจิตอลออโต้นะฮะเกียร์ออโต้ครับมีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับครบเซตพร้อมใช้งานครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 ประมาณนี้นะครับอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะ7 8 7,000 กว่านะครับได้รถปี 2015 ไปใช้งานนะฮะสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงที่เบอร์ด้านล่าง 082 571 3369 นะครับ add ไลน์ parnpi1992 นะครับมาคันถัดไปกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว 1.8 EL นะครับก็ถ้าเป็น EL ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับมันจะมีรุ่นพิเศษที่เป็น RS เข้ามานะครับแต่คันนี้เป็น EL นะครับได้ปี 20 ไมล์160,000นะราคา 579,000 ฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 ถึง 11,000 ประมาณนี้ นะฮะใครที่หาอยู่นะครับผมก็เข้ามาดูรถได้เป็นสีเทาดำครับนะฮะไฟหน้าก็จะต่างจากเดิมไปนะครับจากตัวปี 2015 เนาะตัวนี้มันก็จะเป็นมีไฟ LED เข้ามาให้นะครับไฟ daytime อะไรพวกนี้ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมออกชาๆนิดนึงนะครับผมทะเบียน 8007 นะฮะกรุงเทพมหานครนะครับได้รถปี 20 นะฮะนี่สภาพโดยรวมครับเดิมทั้งคัน ไฟหน้าเดิมฝาท้ายเดิมฝาหน้าเดิมหมดนะครับแม็กนะครับเป็น two-tone ปัดเงามาแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นแบบเหมือนช่องด้านในเนี่ยเป็นเหมือนขั้นบันไดนะค่อนข้างออกแบบเป็น3มิติ ยางได้ยางปี 24 ครับนะฮะยางตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะได้ยางปี 24 มาแล้วขนาด 17 นิ้วนะครับผมและได้ยางของ ตัวนี้ดันลอปด้วยนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดครับไม่อ้านะฮะในเรื่องของด้านข้างเหลี่ยมสันนะครับตัวรถชัดเจนไม่มีบุบนะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวมี เลนวอชให้นะครับนี่นะครับสวยมากไม่แตกกันศาสตร์มีมาให้รอบคันนะฮะรวมถึงนะฮะกระจกแท้เดิมโรงงานครับโตโยต้าชัดเจนนะฮะนี่ เห็นไหมครับมือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็มี keyless ให้นะฮะมือเปิดประตูฝาท้ายนะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะฮะจุดเชื่อมต่อแนบชิดแบบนี้นะครับข้างบนหลังคาตัวรับสัญญาณครีบฉลาม shark fin ครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะฮะไฟท้ายได้ LED มาแล้วนะฮะ นี่ LED Light Guiding 2 เส้นตรงนี้นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับฝาท้ายสวยๆไฟทับทิม2จุดนะครับ อยากได้ติดต่อมาครับคันนี้ผ่อนประมาณ 10,000 นะประมาณ 10,000 นะครับ 9,000 ถึง 10,000 ประมาณนี้แล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านภายในสวยเบาะสามารถพับได้นะครับเบาะหนังมีมาให้แล้วโช้คขึ้นสุดลงสุดครับนี่ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับโช้คขึ้นสุดนะครับแล้วก็ฝาท้ายก็เปิด manual อยู่นะครับเปิด manual แต่จริงๆเบานะครับด้านตรงนี้ก็มีในเรื่องของพวกยางอะไหล่อยู่ข้างในตรงนี้มาให้นะฮะชุดแม่แรงคู่มืออยู่ครบนะครับ อันนี้ก็เปิดปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ ปิดลงก็ง่ายครับเพราะโช้คไม่ได้หนักมากนะฮะ นี่สวยๆนะครับไฟท้ายไม่แตกนะฮะด้านข้างนะครับ สวยมาก ถ้าได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มนะฮะไมล์ 160,000ก็จริงนะแต่ว่าได้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปแบบนี้นะครับเป็น EL นะครับภายในนะครับประตูจะออกแบบเป็นโทนสีดำสลับกับสีเบจแบบนี้นะครับหุ้มหนังมาให้แล้วนะฮะมีในเรื่องของปุ่มปรับลดกระจกครับนี่ตัวนี้จะเป็นออโต้ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังจะเป็นแบบกดค้างนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นปุ่มล็อกกระจก central lock ครับแล้วก็มีปรับองศากระจกนะฮะมีปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับผม มีโหมดต่างๆให้เลือกปรับใช้เบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้ามีมาให้แบบนี้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะมีปุ่ม multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับมี cruise control นะตัวล็อกความเร็วครับมีมาให้หน้าจอนะครับจอ touch นะฮะจอ touch screen นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับตรงนี้นะฮะ นี่ แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มีเบรกมือเบรกโฮนะครับครบเซตเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีแอร์แบ็กในเบาะด้วยนะครับรถคันนี้ก็สภาพค่อนข้างดีแป้นบงแป้นเบรกนะฮะยังใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะนี่ใครสนใจนะครับติดต่อมานะครับเป็นเบาะหนังสวยๆด้านหลังก็เช่นกันนะครับนี่กว้างๆเลย นะฮะ ออกแบบเป็นโทนสีดำนะมีสีเบจแซมมานิดนึงนะครับได้คันนี้ไปนะฮะปี 20 นะครับราคา 579,000 นะครับไม่ 160,000ราคานี้ดีมากเลยนะครับใครอยากได้รีบติดต่อมานะครับ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับคันสุดท้ายแล้วครับตัวนี้ไฮไลท์เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับได้เป็นตัว RS นะฮะเป็น HEV ก็คือ Hybrid นั่นเองเนาะนะครับคันนี้ได้ปี 23 ไม่ 30,000นะครับราคา 899,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 15,000นะฮะได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับสวยครับคันนี้ เดิมทั้งคันเหมือนกันไฟหน้าเดิมไฟท้ายเดิมฝากระโปรงหน้าเดิมครับกระจังหน้าเดิมโลโก้ RS โลโก้ Honda ที่เป็นตัว H แล้วก็ มีเส้นสีฟ้าที่บ่งบอกว่าเป็นไฟฟ้านะครับเป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริด รูรังผึ้งใหญ่ๆครับระบายความร้อนได้ดีนะฮะทะเบียนนะครับ 2629นะฮะนี่ จุดเชื่อมต่อต่างๆตัวนี้นิดนึงนะเดี๋ยวผมเก็บให้เดี๋ยวผมเก็บงานให้ตัวนี้นะครับ นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเก็บให้นะครับไฟหน้ามีในเรื่องของไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมนะครับไฟตัดหมอกได้เป็น LED มาให้แล้วด้านล่างนะครับ สวยจริงนะครับแม็กสีเทากันนะฮะแม็กสีเทากันขนาด18นิ้วนะครับผมตัวนี้ได้ยางน่าจะยางมากับรถครับปี23นะครับยางน่าจะมากับรถเพราะรถยังใหม่อยู่นะครับจุดเชื่อมต่อนะครับต่างๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าคันนี้มีมาให้แล้วนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ ตัวนี้ก็จะเป็นกันศาสตร์ นะกระจกแท้เดิมต้องเป็นโลโก้ H นะครับมือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถครับเป็น smart keyless นะครับมือเปิดประตูด้านหลังมีมาให้นะครับจุดเชื่อมต่อแนบชิดนะฮะนี่ นะฮะไม่อ้า เหลี่ยมสันตัวรถชัดเจนครับนะครับแล้วมีไฟท้ายแบบ LED นะฮะเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นสีแดงจากเส้นด้านซ้ายไปถึงด้านขวาเลยนะครับยาวไปคาดประตูคาดเอวประตูไปเลย ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง2จุดนะครับมีในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะครับตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin ครับมาพร้อมสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ครับแล้วก็ตัวนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะ ฮะนี่รถน่าจะล็อกอยู่เดี๋ยวผมไปเปิดรถให้นะครับนี่จุดเชื่อมต่อนะครับแนบชิด นะฮะ ผงซุ้มล้อนะครับไม่มีบุบแน่นอนครับคันนี้รถสวยจริง รถสวยพร้อมใช้นะฮะนี่กุญแจนะจะเป็นอย่างนี้ นะครับกุญแจจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็น keyless นะฮะเป็น keyless เราเปิดได้นะเราเปิดได้นะครับก็เปิดผมเปิดไว้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เปิดเข้ามานะฮะ ด้านในจะมีพวกไฟ ambient light ครับส่องเท้าให้นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะเขาใจดีมากนะแผงประตูด้านข้างครับออกแบบเป็นโทนสีดำนะฮะมีสลับหนังมาบ้างนะครับตรงที่พักแขนตรงนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของเส้นสายที่เป็นโครเมียมครับตกแต่งมามือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมนะฮะไฟกระจก รถกระจกนะฮะออโต้นะฮะก็คือด้านหน้านะครับคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเนี่ยจะเป็นกดค้างมีล็อกกระจกมี central lock ครับนี่ปรับองศากระจกนะฮะปรับพับกระจกไฟฟ้านะฮะมีในเรื่องของกล้อง360องศาอะไรพวกนี้นะฮะ ขออภัยนะครับเรื่องกล้องน่าจะไม่มีนะคันนี้นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นระบบอื่นนี่ฮะเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้แจ้งเตือนการชนนะครับระบบการลื่นไถลนะครับเปิดฝาท้ายนะฮะนี่ นะครับมี lane watch นะฮะมี เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับพวงมาลัยหุ้มหนังฮะปุ่ม multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงนะฮะ Adaptive Cruise Control ครับมีการออกนอกเลนด้วยนะฮะผมมันเหมือน Auto Pilot เลยนะแต่ว่า ของไทยยังไม่ขนาดที่ว่าให้รถขับเองได้ต้องมีมือพยุงนะครับต้องมีมือพยุงนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นแบบพลาสติกผิวเรียบนะพลาสติกมีหุ้มหนังนิดนึงนะครับมันนุ่มๆอยู่นะครับแล้วมีในเรื่องของตรงนี้นะฮะที่เป็น สีหุ้มหนังมาเหมือนกันนะครับ หน้าจอนะครับทัชสกรีนนะฮะมีมาให้นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับนะฮะแล้วก็ Air นะครับดิจิตอลออโต้ครับมีในเรื่องของ Wireless Charger ครับที่ชาร์จไร้สายนะฮะเบรกมือไฟฟ้าอ๋อขออภัย ตัวนี้เกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็มีโหมดต่างๆ ให้ปรับใช้ลงทางลาดชันครับนะฮะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยเส้นสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อมาเลยนะครับราคาดีนะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 899,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 15,000นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดนะฮะสำหรับตัวนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับทักหาผมได้โดยตรงนะครับ ผมดูแลเองทุกเคสนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอัปเดตให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะทักหามานะครับต้องแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ